อันนี้เป็นอะไรยำสามไข่เหรอ
ยำไข่ปูเธอคือไข่ปูมาเน้นๆเลยไข่ปูม้านี่เดี๋ยวโกยให้ดู
โอ้ โห พ่อจ๋าแม่จ๋าจานนี้นะฮะโอ้โหดูเขาใส่ก้ามปูมาสิแม่จ๋า
มีทั้งก้ามปูไข่ปูแล้วก็กรรเชียงด้วย
ไข่ปูโอ้โห120แม่เขาขายได้ไงวะ
มาค่ะทุกคนวันนี้พามาตามรอยพี่ๆลูกเพจกันคือมีคนแนะนำเข้ามาเยอะมากร้านเนี้ยเขาจะเป็นร้านตามสั่งซีฟู้ดราดข้าวนะดูราคาดิเธอ60 70
เป็นกุ้งหมึกปลาหอยเชลล์กั้งปูอะไรก็คือมีหมดนะฮะนี่แล้วเราก็มาเลือกเมนูเอาเนาะราคาคือน่ารักมาก40 50ก็มีนะเป็นหมูเป็นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่หรือว่าใครมาเป็นครอบครัวอยากสั่งเป็นกับข้าวนะดูดิ80 120อ่ะเธอ
เอาง่ายๆว่าประมาณ100กว่าบาท100อะ
ใช
ประมาณนี้อัน่นี้คือเป็นกับข้าวแล้วนะฮะยำเนี่ยแซลมอนยำปูม้าเนี่ย80 บาทแม่จะหาจากไหน
เหมือนดูราคาแล้วอะแพงสุดน่าจะ180 บาทอะเธอ
ใช่นี่เขาจะชื่อร้าน Finn Seafood นะฮะเขาจะอยู่ที่พญาสัจจาติดอยู่กับแยกพลับพลาเลยฮะทุกคนเป็นร้าน feel แบบบ้านๆเป็นเต็นท์น่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะ
วันนี้เขาสั่งไปลองประมาณ4-5 อย่างนะคืออยากกินหลายอย่างมากแต่กลัวกินไม่หมดไงเอาแบบเบาๆมาก่อน
<laughs> เอามาเซิร์ฟก่อนเอามาเซิร์ฟก่อน
ใช่
ให้ดูกั้งทอดกระเทียมของเขาโอ้โหแม่มาเต็มจานแบบนี้เลยพ่อจ๋าแม่จ๋าอันนี้จานเท่าไหร่จ๊ะพี่จ๋า70 บาทแล้วก็อันนี้เป็นของผมนะฮะเป็นกระเพราทะเลรวมนะฮะใส่เนื้อปลาใส่หมึกใส่กุ้งเนาะแม่เนาะ
70เหมือนกันเมื่อกี้ถามพี่เขา
แล้วก็อันนี้น้องแจ่มอยากกินฮะเป็นข้าวหน้าปู
ใช่จานเนี้ย120 บาทคือราคาดีมากเธอ
นี่ให้ดูเต็มๆชัดๆช้าๆนะฮะที่เห็นอยู่นี่นะฮะ120 บาทอันนี้เป็นอะไรยำสามไข่เหรอ
ยำไข่ปูเธอคือไข่ปูมาเน้นๆเลยไข่ปูม้านี่เดี๋ยวโกยให้ดู
โอ้ โห พ่อจ๋าแม่จ๋าไข่ปูมาเน้นๆแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นยำใช่ไหมจานเท่าไหร่
ใช่จานละ100เธอก็คือได้ไข่ปูแบบนี้เลย
แล้วก็เป็นอันนี้ผมอยากกินนะฮะเป็นแบบโบราณโบราณนะทุกคนเป็นปลาทูทอดราดพริกสดนะฮะอันนี้80 บาท3ตัวเน้นๆเขาบอกว่าใช้เป็นปลาทูทะเลอ่าวไทยด้วย
แล้วคือมาแบบจัดจ้านเลยนะได้กลิ่นอะยั่วมากดูปลาทูตัวหนึ่งก็คือตัวใหญ่อยู่นะ
ดู ทอดมาแบบกรอบๆและอันนี้คือน้องแจ่มอยากกินมากเป็นหมึกต้มน้ำดำนะฮะที่นี่กลิ่นหอมมากตอนยกมาเสิร์ฟอ่ะกลิ่นสมุนไพรเขาเนาะ
ใช่เหมือน เขาใส่พริกลูกโดดมาด้วยเธอคือมาชลบุรีต้องกินจริงๆหมึกน้ำดำไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนมาไม่ถึงเนาะ
นี่มาแบบแซ่บๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวลองชิมรสชาติดูสั่งมาก็ประมาณนี้แหละอย่างที่เห็นมีหมูสะเต๊ะอีกอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้เขาได้ย่างเป็นหมูสะเต๊ะย่างกะทิด้วยหอม
ใช่แล้วคือย่างมาแบบร้อนๆเลย
และส่วนตัวคือชอบพริกน้ำปลาแบบนี้มากแม่ให้พริกมาท่วมๆแบบนี้นี่ราดไปบนกั้งนะฮะ ดู
คือสั่งเมนูทอดกระเทียมมาเพื่อจะกินแบบดับเผ็ดแต่เปล่าจ้ะใส่พริกไปด้วย
ทีเด็ด <laughs> ดูฮะ70 บาทนะแม่ เอาจริงถ้าอยู่พัทยานี่กินตายเลยบอกให้
<laughs> กินทุกวันอ่ะแวะกินทุกวันอ่ะเธอดู
<laughs> ดูดิ แบบนี้นะฮะใส่มาประมาณ1 2 3 4 5 6 ตัวเนาะ
ใช่
6 ตัวประมาณนี้7 ตัวอะ ประมาณนี้70 บาทตัวละ10 บาทเองเหรอ
อืม
ไม่คิดค่าข้าวเหรอใช่ไหม
แล้วกั้งเขาสดด้วยเธอ
7 ตัวแม่
น้ำซอสเขาจะออกแบบหวานๆเค็มๆทอดกระเทียมอ่ะ
ใช่ไหมจานนี้นะฮะโอ้โหดูเขาใส่ก้ามปูมาสิแม่จ๋า
มีทั้งก้ามปูไข่ปูแล้วก็กรรเชียงด้วย
ให้ ไข่ปูโอ้โห120แม่เขาขายได้ไงวะ
เอาจริงมาสั่งจานนี้จานเดียวก็พอแล้วเนี่ย
นี่แล้วเขาจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยนะฮะให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนโอ้โหความข้นแม่ปั่นมาแบบละเอียดแบบนี้เลยเนาะแม่เนาะ
ปั่นมาจนแบบมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วอ่ะขอราดลงไปเลยนะ
ราดไปบนปูแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวขยำทีเดียวจริงๆส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าข้าวขยำปูไหมแม่เนาะ
ใช
เหมือนเขาจะต้องคนรวมมะม่วงรวมอะไรอ่ะ
่ คลุกกันไปเขาขอกินตรงเนื้อกล้ามก่อนเลยเธอเนื้อกล้ามเขาก็ไม่ได้มาเล็กๆนะ
ใช่ โอ้โหให้ดูกันใกล้ๆชัดๆนะฮะช้าๆเห็นไหมไปฮะ จวด เธอตักติดข้าวด้วยดิเดี๋ยวพี่ FC ปนนี้ <laughs> เธอไม่กินข้าวเลย
พี่เขาแซวว่าใช้ช้อนยี่ห้ออะไรตักไม่ติดข้าวเลย
ตักข้าวไปเยอะๆหน่อย
อืม
นักกินกลับในตำนาน
ทั้งกล้ามทั้งกรรเชียง
แบบนี้ฮะ จวดๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ด คนไปเลยแม่คนไปเลยดีกว่า
มา นี่ต้องกินทั้งไข่ทั้งมะม่วงแบบนี้เพิ่มความแบบเปรี้ยวแซ่บ
ไข่มาเป็นชิ้นก้อนๆเลยแม่
อือหือ
นางศิลา
เอาจริงป่ะ เนื้อปูหวานๆกินกับน้ำจิ้มแบบเผ็ดเปรี้ยวนะแซ่บมาก
นี่ฮะจวดๆกรรเชียงมาเป็นก้อนๆกรรเชียงคือกรรเชียงจริงนะจ๊ะ จวดๆนะแม่เนาะ
ไป จานนี้ขอเหมา
<laughs> เอาไปเลยเครื่องนางติดแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> หมึกมีไข่ไหมแม่ลองกัดดูสิ
เอามา
ลองดิจวดๆมีไหม มีไหม
มีนิดนึงเธอ
อ๋อมี อยู่
อันนี้เป็น feel แบบหมึกกระตอยอะไรอย่างเงี้ย
หมึกตัวเล็กๆนั่นแหละ
ขอราดน้ำเขาไปหน่อย
เนื้อไข่เน้นๆนะฮะไป มันจะหอมสมุนไพรนะพวกหมึกน้ำดำแม่คนสมุนไพรให้ดูเขาจะมีเป็นเหมือนหอมแล้วก็เป็นตะไคร้ใบมะกรูดผักชีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่อันนี้ของที่ร้านนี้เขาจะ feel คล้ายๆแบบรสชาติต้มยำนิดนึงเหมือนเขาใส่พริกใส่มะนาวมาด้วย
มีพริกสดด้วย
ใช่แล้วจะบอกเทคนิคการกินหมึกน้ำดำให้แซ่บเธอนี่มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เหรอ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนางเตรียมไว้แล้ว
ชอบน้ำจิ้มเขาว่ามันออกแบบเปรี้ยวเผ็ดเลยเธอแบบรสจัดเลยถ้าใครชอบกินแบบรสจัดนะถูกใจแน่นอน้
โอ้ดู โอ แม่
ดูดิ
ไปฮะ
ไป
จวดตรงนี้ อันนี้สั่งมาแก้เผ็ดเด้อ <laughs> กินเผ็ดทุกอย่างเลยสรุปแล้วอันนี้ของผมสั่งมาเป็นกะเพราทะเลรวมนะฮะให้ดูเนื้อปลาอินทรีเขาก่อนแม่ ใส่เนื้อปลาอินทรีมาเป็นก้อนๆแบบนี้นะฮะแล้วก็หมึกเป็นตัวๆเนาะแล้วก็กุ้ง3 อย่าง
ใช่
ประมาณนี้ลุย
ปลามาชิ้นใหญ่มาก
จริง เนื้อปลาพริก
<laughs>
ที่เด็ดเลย
แล้วเขาให้มาแบบไม่มีกั๊กอะให้มาเยอะมากน้ำปลาพริก
ดู แบบนี้ผมขอแบบ ตะลุยเข้าไปหน่อย
ราดลงไปเลยแต่เขาชอบกะเพรานะเหมือนเขาผัดมาแห้งๆอ่ะ
ใช่ที่นี่เขาจะแบบ ออกรสชาติชลบุรี ส่วนตัวพี่นะ
ใช่แต่เขาว่าไม่ติดหวานมากนะ
ใช่บางอย่างแค่บางอย่างประมาณนั้นแต่กะเพราไม่หวานนะบอกก่อน
ใช่ ใช่
กะเพราเผ็ดนะใครไม่กินเผ็ดบอกนะ
แล้วดูเขาใส่หมึกมาให้เป็นตัวๆแบบนี้เลยค่ะ
<laughs> ใช่อุ้ย ตกใจรถบรรทุก <laughs> สะดุ้งอยู่เมื่อกี้นะ
<laughs> ร้านอยู่ริมทางนะพี่ๆขออภัยค่ะ
<laughs> สตรีทฟู้ดของแท้ เลยฮะ
<laughs>
อืม
หมึกสดเนาะแบบเนื้อเด้งเลยอะเลย
อืม เนี่ยตรงที่น้ำราดมันแบบฉ่ำๆกับข้าวอย่างเงี้ยอร่อยผมชอบนะ มันจะมีความแบบ นัวๆอยู่ตรงนี้เลย
ได้แบบรสมันอะเนาะ
เนี่ย
ของโปรด
ปลาทูราดพริกสดครับเป็นปลาทูอ่าวไทยอย่างที่ผมบอกนะ
ใช่ให้มา 3ตัวเต็มๆจานแบบนี้เลย
เดี๋ยวกัด 80 บาท
<chuckles>
เดี๋ยวกัดหัวให้ดู
แล้วดู เอาไป
ถ้าแบบกรอบๆ
คนนี้เขาเป็นคนที่ชอบกินหัวปลาทูอยู่แล้ว กรอบมากเธอคือเธอกัดได้เลยอะ
แล้วน้ำราดพริกคือนัวมากแม่เดี๋ยวเบรกก่อนเลย
<laughs>
อร่อยอร่อยน้ำราดพริกเขาจะมาแบบนี้
เนี่ยพริกกระเทียมมาอย่างเงี้ยเนาะ
มีพริกมีกระเทียมอะไรแบบนี้นะ อันนี้สั่งข้าวเปล่ามาจบแล้ว
ดู
เอาหัวปลาทูก่อน
โอ้โห ถูกใจเขาแหละคนเนี้ย โอ้โห
อือหือ
คือเขาทอดมาจนกรอบขนาดนี้อะ
นี่ให้ดูเนื้อปลาทูเขาฮะเนื้อปลาทูเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ texture ข้างในนะเนื้อปลาทูอ่าวไทยผมขอโกยพริกก็ด้วย
ใช่ <chuckles>
อร่อย
แบบนี้แหละทีเด็ดเลย
ไปฮะกรอบๆ อือหือ
มันมีความหอมพริกกระเทียมด้วยอะเนาะ
จ้างลงท้องก็เคี้ยวได้เลย
กรอบมาก
ต้องโดนนะ80 บาทเอง
คือตอนแรกอะเราสั่งไป 4-5 อย่างใช่ไหมแล้วพี่เขาบอกว่าอยากให้ลองหมูสเต๊กกับยำไข่ปูเขาหน่อย
โอ้โหดูยำไข่ปูดิ
เอาสั่งมาเลยจ้ะจัดมาดูไข่ปูเน้นๆ
จานละ 100 บาทนะฮะอันนี้นะฮะย้ำอีกทีหนึ่ง ไข่ปูแบบเน้นๆ
อือหือ
อือหือ เหมือนยำแบบสมัยก่อนอะยำที่ใส่มะม่วงใส่หอมแดงอะไรแบบนี้นะ
ใช่ ยำแบบโบราณโบราณเลยออกแบบเปรี้ยวเผ็ดแบบเปรี้ยวเผ็ดจัดเลยอ่ะ
เผ็ด เปรี้ยวไหม เปรี้ยวมากไหม
รสจัดมาก
ไป กินกับไข่ปูหนึบๆนัวๆแบบนี้นะโอ้ดูดิดูดิก้อนนี้คือใหญ่มากแม่
เออ ไข่ปูเน้นๆจานนี้100 บาท
แบบนี้ฮะไปจวดๆอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นของดับเผ็ดนะที่ผมสั่งมาน้องแจ่มลองกินดูไม้ละเท่าไหร่วะ6-7 บาทอะไรประมาณนี้
เขาบอกว่าไม้ละ6-7 บาทอันเนี้ย20 ไม้ก็120 บาท
ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องเคียงให้แบบนี้นะแล้วก็เป็นน้ำ แบบนี้
อันนี้คือเป็นเมนูที่ดับเผ็ดจริงจังละ
เฮ้ยหมูเขาไม่ได้มาไม้เล็กๆนะเธอ
เธอ
ให้ดูหมูเปล่าๆเขาได้ย่างเป็นย่างกะทิอ่ะย่างด้วยเตาถ่านด้วยหอมๆนะแบบนี้นะ
หมูนุ่มมาก ใช่
มันจะย่างมาแห้งๆนะ
ใช่
ฉ่ำๆแต่อันนี้เราวางไว้นานไงมันตากลม
มัวกินอย่างอื่นไง <chuckles>
<laughs> เนี่ยจะจ้วแบบนี้ฮะ น้ำหมูสะเต๊ะ สะใจยังวันนี้แค่นี้ก็เอาให้หมดก่อนวันนี้
อันนี้ขนาดสั่งมาเบาๆนะ
อันนี้ผมมาเช็คบิลให้ดูนะฮะนี่ราคาอาหารบนโต๊ะก็ประมาณนี้นะฮะ70 บาท100 บาทที่เป็นกับข้าว100 120เองทุกคนราคาคือน่ารักมากทุกคนนี่ร้านเขานี่นะฮะจะอยู่ใกล้ๆกับแยกพลับพลานะฮะที่ถนนพญาสัจจานะคะเป็นป้ายสีแดงๆแบบนี้ Finn Seafood นะฮะนี่เป็นเต็นท์น่ารักน่ารักอย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นร้านบ้านๆจริงๆทุกคนนี่เบอร์โทรเขาจะตามนี้นะฮะ 085-322-7325 ประมาณนี้
ใครมาไม่ถูกเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นะร้านเขาเปิดแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มเลยทุกคนแนะนำว่าอย่ามาช่วงเที่ยงนะเพราะคนเขาเยอะมากให้มาแต่เช้าแบบเราอะเนาะใครผ่านมาชลบุรีก็คือแวะมาลองได้ราคาโคตรน่ารักจริงๆอะ
อันนี้เราก็ตามพี่ๆลูกเพจมาแนะนำมาดีมากเลยราคาน่ารักจริง
คือช่วงนี้พี่ๆแนะนำร้านไหนมาคือตามมาหมดเลยจ้า
<laughs> ไปฮะ
ไป
ไข่ปู เธอ เหลือให้พี่สักหน่อยได้ไหม
คือจะบอกว่าจานเนี้ยโหวตแล้วชอบที่สุดรสจัดมาก
<laughs>